เงินไชโยคืออะไร ทำไมต้องเงินไชโย เราไปดูกันเลยค่ะ ถึงแม้ว่าบริการสินเชื่อจะมีมากมายในทุกวันนี้นะคะ แต่กล่าวได้เลยค่ะว่าเงินไชโยของบริษัท ออโต้เอกซ์ จำกัด ที่เป็นหนึ่งในยานลูกของ SCBX นะคะ กลับได้รับความสนใจรัวๆค่ะ ที่เป็นแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าเงินไชโยของ เอส ซี บี เนี่ย เป็นบริการที่มาจากสถาบันการเงินที่มีความน่าเชื่อถือ และมีความเชี่ยวชาญในการปล่อยสินเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เงินไชโย scb ค่ะ หรือว่าสินเชื่อเงินไชโยเนี่ย ก็ยังมีประเภทสินเชื่อที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถจักรยานยนต์ สินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อรถบรรทุก จึงทำให้สิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นอีกจุดเด่นหนึ่งของเงินไชโยของ เอส ซี บี นั่นเองค่ะ และอย่างไรก็ตามนะคะ ใครที่สนใจลงทะเบียนเนี่ย ขอกู้เงินกับเงินไชโยนะคะ ก็คือจะต้องไปตรวจสอบเงื่อนไขและก็คุณสมบัติของตัวเอง แต่ละประเภทสินเชื่อก่อนด้วย เพราะว่าสินเชื่อแต่ละประเภทเนี่ยมีรายละเอียดที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และก็หากว่าคุณอยากรู้นะคะว่าคนที่มาใช้บริการเงินไชโยของ เอส ซี บี เนี่ยรู้สึกประทับใจอย่างไร ก็สามารถเข้าไปดูรีวิวได้ในกระทู้พันทิปค่ะ เงินไชโยนะคะ นับว่าเป็นความน่าสนใจแล้วก็มีความน่าเชื่อถือมากๆค่ะ แน่นอนว่ามีบริการถูกใจแล้วก็ตอบโจทย์ นอกจากเงินไชโยจะมีจุดเด่นในด้านการให้บริการทุกวันแล้ว แบบโดยไม่มีวันหยุดเลยนะคะ เงินไชโย scb เนี่ยยังมีประเภทสินเชื่อที่หลากหลายอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อรถจักรยานยนต์ สินเชื่อรถมือสอง แล้วก็บริการสินเชื่อรถบรรทุกค่ะ ไปจนถึงบริการสินเชื่อรถเพื่อการเกษตรเลยนะคะ โดยที่แต่ละสินเชื่อของเงินไชโย scb เนี่ยจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันออกไป ดังนั้นนะคะ ผู้ที่สนใจสมัครหรือว่าลงทะเบียนเนี่ยควรศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเสียก่อนค่ะ ก่อนที่จะยืนยันการสมัครกับทางบริษัท ออโต้เอกซ์ จำกัดค่ะ นอกจากนี้นะคะ เงินไชโย scb เนี่ยยังถือได้ว่าเป็นแหล่งปล่อยเงินสินเชื่อที่ตอบโจทย์ลูกค้ารายย่อยอย่างมาก เพราะว่าลูกค้าบางคนเนี่ยไม่สามารถรอกู้กับธนาคารได้ ทำให้เขาเหล่านั้นนะคะ สามารถใช้บริการเงินไชโยสาขาใกล้บ้านได้นั่นเองค่ะ อีกทางนะคะ เงินไชโยเนี่ยยังมีช่องทางการติดต่อที่หลากหลายช่องทางด้วย แต่หลักๆณช่วงเวลานี้นะคะ ช่องทางของเงินไชโยเนี่ยจะเน้นหลักๆไปที่ช่องทางออนไลน์ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีการรวบรวมคำถามที่ได้รับการถามเข้ามาบ่อยมาตอบทุกท่านค่ะ คำถามแรกนะคะก็คือจะติดต่อเงินไชโย scb ผ่านช่องทางไหนได้บ้างนะคะ ก็คือสามารถติดต่อได้ผ่านเบอร์อีเมล แล้วก็สาขาทั่วประเทศไทยใกล้บ้านคุณเลยค่ะ สองนะคะก็คือเงินไชโย scb เนี่ยให้บริการสินเชื่ออะไรบ้างนะคะ พูดง่ายๆเลยนะคะว่ามีสินเชื่อมากมายเลยค่ะ ทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลไปจนถึงสินเชื่อหมุนเวียนเลยค่ะ สามนะคะคือสมัครเงินไชโยเนี่ยต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง เอกสารก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็จะใช้เพียงบัตรประชาชนเอกสารแสดงรายได้ แล้วก็บัญชีธนาคารของ scb เท่านั้นค่ะ สามนะคะคือบริการเงินไชโยเนี่ยควรมีอายุเท่าไหร่ถึงจะใช้บริการได้นะคะ ก็คือต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ และวงเงินของเงินไชโยเนี่ยจะอยู่ที่กี่บาทนะคะ อันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับสถาบันการเงินนะคะ เป็นผู้กำหนดค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับข้อมูลที่เราได้นำมาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟัง หากชอบข่าวสารแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านสินเชื่อ หรือว่าด้านโครงการรัฐ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเราไว้นะคะ เพราะช่องเราจะอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้อยู่ตลอด